ต่อมานะครับเราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับตัว common emitter บ้าง นะครับ มันเป็นการต่อเนาะ topology ที่ใช้งานมากที่สุดแล้วนะครับทำไมถึงใช้งานมากที่สุด เพราะว่า อัตราขยายมันมีค่าสูงที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้หน้าตาวงจรก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าเป็น common emitter ถูกไหมครับ เพราะว่าในย่านความถี่สัญญาณของ V signal เนี่ยขา emitter เนี่ยถูกลัดวงจรนะครับโดยตัว ซี อี ตัวนี้ ซึ่งเราเรียกว่า bypass capacitor นะครับ แล้วก็ วงจร ดี ซี bias ใช่ไหมครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ มี อาร์ อี เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันมี negative feedback กลับไปนะครับ เพื่อให้กระแส ไอ ซี นี้มีค่าค่อนข้างเสถียรนั่นเอง นะครับ อย่างที่เราเรียนมาเนาะ แล้วตัว ซี ซี หนึ่ง ซี ซี สอง นี่ก็คือ coupling capacitor นะครับ เอาไว้เชื่อมสัญญาณ V signal ตรงนี้เข้ามาที่ขา input แล้วก็เชื่อม output ตรงนี้เข้าไปที่ load นั่นเอง นะครับ ก็อย่าลืมเนาะว่าในช่วง ดี ซี C สาม ตัวนี้เสมือนเปิดวงจรนะครับ ในย่านของ V signal ที่มีความถี่ ที่เราสนใจเนี้ย C ทั้ง สาม ตัวนี้จะเสมือนลัดวงจรนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ฝึกกันก็คือ จำเป็นพวกเราเนี่ยถ้าจำ จำเป็นที่จะต้องเขียน small signal equivalent circuit ให้ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ลองเขียนฝึกกันดูนะครับ แล้วก็ค่อยมาเช็คดูว่าที่เราเขียนมาเนี่ยถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าเนื่องจาก emitter เนี่ยถูกต่อลงกาวผ่านตัว ซี อี ในย่านความถี่ทุกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยในหนังสือเขาก็ใช้เป็น pi model นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต่าง สักนิดนึงก็คือตรงบริเวณ R input นะครับ ถ้าเราจำกันได้ ช่วงที่เราดูคุณลักษณะของ amplifier เนี่ย R input เนี่ยคือเราจะมองเข้าไปที่ขา input เลย นะครับ แต่เนื่องจาก ใน transistor เนี่ยมันจะต้องถูก bias ให้มันอยู่ในย่าน active ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะ บี เจ ที เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีวงจร bias circuit เข้ามาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ย R input เนี่ยมักจะอยู่ด้านหลัง R signal นะครับ ก็จะรวมตัว R ที่มันใช้ในการ bias transistor ไว้ด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้เองที่อาจจะ ต่างจากที่เรียนมาก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ output ก็เหมือนเดิมเนาะ มองย้อนกลับเข้าไปที่ ที่ output ของ amplifier นะครับ อันนี้เราก็ลองมาทำแบบฝึกหัดข้อนี้กัน นะครับ แบบฝึกหัดข้อนี้เขาบอกว่าให้เราออกแบบวงจร bias นะครับ เพื่อให้ได้ ไอ อี ศูนย์จุดห้า วี ซี หก โวลต์ แล้วก็ base อยู่ที่ ห้า โวลต์ กระแสขอให้ไหลผ่าน อาร์ บี สอง ประมาณ ห้าสิบ ไมโครแอมป์ นะครับ วี ซี ซี สิบห้า นะครับ วี ซี ซี คือ supply เนาะ beta หนึ่งร้อย นะครับ ให้ วี บี เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ให้เราหา small signal parameter ทั้งสองตัวนี้นะครับ ที่จุดทำงาน ก็ลองมาดูกันนะครับ โจทย์บอกว่า วี ซี ใช่ไหมครับ แรงดันโหนด ตรงนี้มีค่าเท่ากับ หก โวลต์ นะครับ แรงดันโหนดนี้มีค่าเท่ากับ ห้า โวลต์ นะครับ node base เนาะตรงนี้ นะครับพอเราทราบ node base ใช่ไหมครับเราก็รู้ว่าแรงดัน node emitter ตรงนี้มีค่าเท่ากับ สี่จุดสาม โวลต์ เพราะอะไรครับเพราะแรงดันตกคร่อม ระหว่างรอยต่อ base กับ emitter เนาะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแรงดัน node เดินมา node นี้เจอเครื่องหมายลบก็ห้าลบ ศูนย์จุดเจ็ด ก็เป็น สี่จุดสาม โวลต์นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันเนาะแล้วมีอะไรครับถ้าผมจำผิดเขาบอกว่ามีกระแส ไอ ตรงนี้ ศูนย์จุดห้า มิลลิแอมป์ มีกระแส ไหลผ่าน อาร์ บี สอง ห้าสิบ ไมโครแอมป์ นะครับให้โจทย์ให้มาขนาดนี้ให้เราออกแบบวงจรทั้งหมดเนาะ อาร์ บี หนึ่ง อาร์ บี สอง อาร์ ซี อาร์ อี นะครับก็ไม่น่าจะยากเลยครับถูกไหมครับ ลำดับแรกหาอะไรครับ หา อาร์ ซี เนาะลองหา อาร์ ซี เอ่อ เราทราบกระแส ไอ อี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทราบกระแส ไอ ซี เนาะเพราะฉะนั้นผมเขียนได้ว่าแรงดัน node นี้หกโวลต์ node นี้คือ supply สิบห้าโวลต์ ใช่ไหมครับผมก็ได้แรงดันตกคร่อม อาร์ ซี ตัวนี้ มีค่าเท่ากับ สิบห้าลบหกหารด้วยกระแสใช่ไหมครับกระแส ไอ ซี ก็เป็นอะไรครับ อัลฟา ไอ อี นะครับอัลฟามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อัลฟาเท่ากับเบต้าหารด้วยเบต้าบวกหนึ่ง เท่ากับหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับออกมาประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับก็แทนค่าเข้าไปในนี้ก็จะได้นะครับ สิบห้าลบหกก็ เก้านะครับหารด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้า คูณ ห้า มิลลิ นะครับก็จะได้ ออกมาว่ามี สิบแปดจุดหนึ่งแปด กิโลโอห์ม นะครับ อาร์ อี นะครับ อาร์ อี ยิ่งคำนวณง่ายใหญ่เลยใช่ไหมครับแรงดันตกคร่อม อาร์ อี มีค่าเท่ากับ สี่จุดสาม ก็คือแรงดันโหลด อี วี นะครับ ก็มีค่าเท่ากับถ้าผมเขียนให้เต็มเนาะ ก็เป็นห้าลบ ศูนย์จุดเจ็ด หารด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิ ออกมาก็เลยมีค่าเท่ากับ แปดจุดหก กิโลโอห์ม นะครับแล้ว อาร์ บี สอง นะครับ อาร์ บี สอง เรารู้ว่าแรงดันตกคร่อมมัน ห้า โวลต์นะครับ อันนี้ อันนี้จะแตกต่างจากตัวอย่างที่แล้วเนาะตัวอย่างที่แล้วผมเขียนวงจร ในย่าน ดี ซี นะครับแต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เขียนเนาะพยายามฝึก พวกเรานะครับให้มองออกว่าย่าน ดี ซี ตัวนี้เปิดวงจรนี้ก็เปิดวงจรนี้ก็เปิดวงจรวงจรเหลือแค่นี้นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวาดรูปเนาะ นะครับแต่ถ้าใครอยากวาดรูปใหม่เพื่อวิเคราะห์ง่ายขึ้นก็ตามสบายนะครับไม่มีปัญหา อะไรนะ อาร์ บี สอง รู้ว่าแรงดันตกคร่อมมันห้าโวลต์กระแสไหลผ่านห้าสิบไมโคร นะครับก็จะได้หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม นะครับกระแส ไอ บี เรารู้กระแส ไอ ซี ไอ อี แล้วนะครับก็จะได้ว่า ไอ อี ลบ ไอ ซี นะครับออกมามีค่าเท่ากับห้าไมโครแอมป์ นะครับ ไอ ซี มีค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ลองไปคำนวณกันดูเนาะ ไอ ซี ก็คือตัวนี้นะครับ ไอ อาร์ บี หนึ่ง นะครับ กระแสไหลผ่านตรงนี้มีค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ เราเรารู้ว่ากระแสตรงนี้เป็นกระแส base ถูกไหมครับ ไอ อาร์ บี หนึ่ง ตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ไมโครแอม บวกกับ I base นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ บี สอง บวกกับ I base นะครับ เลยมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ไมโครแอม นะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ บี หนึ่ง ใช่ไหมครับ รู้แรงดันโหลดนี้ ห้า โวลต์ โหลดนี้ สิบห้า รู้กระแสไหลผ่าน ถูกไหมครับ ก็จะได้ อาร์ บี หนึ่ง มามีค่าเท่ากับ สิบห้า ลบ ห้า หารด้วย ห้าสิบห้า ไมโคร มามีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลโอห์ม นะครับ หลังจากนี้เราก็คำนวณหา small signal parameter ได้แล้วนะครับ จี เอ็ม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ transconductance ก็กระแส ใช่ไหมครับ หารด้วยแรงดัน ก็ออกมามีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดศูนย์สี่ มิลลิซีเมนส์ นะครับ R pi มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัว R ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับแรงดันหารด้วยกระแส เนาะแล้วก็สามารถเขียนได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ไอ บี ก็เท่ากับ ไอ ซี ส่วนด้วยเบต้า เนาะก็จะสามารถเขียนได้ว่ามีค่าเท่ากับเบต้าส่วน จี เอ็ม นะครับสามสมการนี้ใช้สมการไหนก็ได้นะครับ ควรจะออกมาใกล้ๆกันเนาะว่ามีค่าเท่ากับ ห้าจุด สองห้า กิโลโอห์ม นะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป หาเอ่อพวก small signal ต่างๆนะครับ ว่าอัตราขยายมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ overall gain มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ R input เท่ากับเท่าไหร่ R output เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากจะฝึกพวกเราเนาะ ก็คือจะมองวิเคราะห์จากวงจรเหล่านี้ไปเลย นะครับ R input ตัวนี้ ก็มองเข้าไปที่ขา input ใช่ไหมครับ เราจะเจออะไรบ้างครับ เจอ อาร์ บี สอง ต่อลงกาว อาร์ บี หนึ่ง ต่อลงกาว นะครับ R input ของ common emitter ก็คือ R pi นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสามารถเขียนได้แบบนี้เนาะ R input มีค่าเท่ากับตัวแปรไว้เนาะ อาร์ บี หนึ่ง ขนาน อาร์ บี สอง ขนาน R pi นะครับ แล้วมีอะไรครับ มี R output R output ใช่ไหมครับ ก็มองย้อนกลับไปที่ port output ของ common emitter amplifier นะครับ R output ถ้าเราจำกันได้ต้องทำอะไรครับ ให้ V input เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ V input เป็นศูนย์นะครับ หมายความว่าตรง V pi ก็เท่ากับศูนย์นะครับ กระแสไหลผ่านตรงนี้ก็ จี เอ็ม V pi ก็เป็นศูนย์นะครับ หรือไม่ถ้าเราจำกันได้เนาะ output ของ common emitter ใช่ไหมครับ มันก็คือ C ตัวนี้ใช่ไหมครับ มันมองกลับเข้ามาเนี่ย มันฝั่งตรงนี้ที่เป็น current source ก็เป็นศูนย์นะครับ เปิดวงจรก็เหลือแค่ อาร์ ซี แค่นั้นเองต่อไปเป็นอัตราขยายนะครับ อัตราขยายเท่ากับอะไรครับ ลบ จี เอ็ม คูณกับ total resistance ที่อยู่ระหว่าง collector กับ เอ ซี ground ก็มีอะไรบ้างครับ collector เอ ซี ground มี อาร์ ซี หนึ่งละ แล้วมีอะไรครับ มี อาร์ แอล หนึ่งอัน ก็สามารถเขียนสมการออกมาได้ว่ามีค่าเท่ากับ อาร์ ซี ขนาน อาร์ แอล นะครับ overall gain นะครับ มีค่าเท่ากับ R input หารด้วย R input บวกด้วย R signal นะครับ ก็อะไรครับ คูณกับอัตราขยายใช่ไหมครับ R input เราทราบละแทนมาในสมการนี้ อัตราขยายก็คำนวณถ้ามีตัวเลขก็จะทราบเหมือนกันนะครับถ้าเขียนแบบติดตัวแปรไป ก็ R หนึ่งขนาน อาร์ บี สองขนาน R pi ทั้งหมดนี้ ทำมาอยู่ด้านล่างด้วยถูกไหมครับ บวกกับ R signal ทั้งหมดนี้คูณกับลบ จี เอ็ม อาร์ ซี ขนาน อาร์ แอล นะครับ อ่ะนี้ก็ถ้าเราเข้าใจเนาะว่าเข้าใจหรือจำตำแหน่งค่าอัตราขยาย อาร์ ซี R input R output อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะสามารถวิเคราะห์จากวงจร schematic ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เหมือนทุกทีนะครับ เราลองมาวาด small signal equivalent circuit กันนะครับ เดี๋ยวเรามาจะมาเช็คอีกทีว่าค่ามันใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับอันนี้จากข้อ สิบสอง เนี่ย เราสามารถเขียน small signal equivalent circuit ได้ดังนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า V signal ผ่าน R input R R signal เนาะต่อผ่าน coupling capacitor ใช่ไหมครับ ไปขา base base ก็จะมี อาร์ บี หนึ่ง ต่อลง วี ซี ซี ก็เป็น เอ ซี เก้า อาร์ บี สอง ต่อลงกาวก็แบบนี้เหมือนกัน เข้าขา base นะครับ ก็ใช้ pi model เนาะ เพราะว่า emitter ลงกาวนะครับ ก็จะมี R pi อยู่ emitter ก็ลงกาว อันนี้ก็มี current source นะครับ dependent current source จี เอ็ม V pi นะครับ แต่อย่าลืมเนาะเรากรณีนี้เราไม่คิด อาร์ โอ นะครับ แล้วที่ขา collector นี้ก็ต่อกับ อาร์ ซี ขึ้น วี ซี ซี ก็เป็น เอ ซี กราวนะครับ แล้วก็ต่อผ่าน coupling capacitor เนาะผ่าน อาร์ แอล ลงกาวเหมือนกันนะครับ emitter เนี่ยต่อลงกาวผ่านตัว bypass capacitor ตัวนี้นะครับอ่านี้เราก็ลองมาวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าเราวาด small signal equivalent circuit ได้แบบนี้ เราก็จะเขียนตัวแปรต่างๆได้ดังนี้นะครับ ก็จะเห็นอะไรครับ R input มองเข้าไปเนี่ยเห็นอะไรบ้างครับ อาร์ บี หนึ่ง อาร์ บี สอง R pi ต่อลงกาวถูกไหมครับ ก็เขียนได้ว่า อาร์ บี หนึ่ง ขนาน อาร์ บี สอง ขนาน R pi นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่จุดแปดหก กิโลโอห์ม เห็นไหมครับว่าพวก R ต่อขนานกันเนี่ย สุดท้ายค่าสุดท้าย R รวมเนี่ยจะมีค่าใกล้เคียงกับค่า R ที่น้อยที่สุดถูกไหมครับ ซึ่งก็คือ R pi เนาะ อาร์ โอ นะครับ อาร์ โอ ก็คือมองย้อนกลับเข้าไปทางฝั่ง output ของ amplifier นะครับ ก่อนที่จะทำแบบนั้นเราต้องทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ถูกไหมครับ V input เป็นศูนย์ V pi ก็เป็นศูนย์ใน จี เอ็ม V pi ก็เป็นศูนย์ก็เปิดวงจรใช่ไหมครับ ก็จะเหลือเฉพาะ อาร์ ซี แค่นั้นเองนะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบแปดจุดหนึ่งแปด กิโลโอห์มนะครับ แล้วทำไงต่อครับ หา V output V output ก็คือกระแสที่ไหลผ่านทางนี้ใช่ไหมครับ ผ่าน R สองตัวนี้ที่ต่อขนานกันเนาะ ผมก็สามารถเขียนออกมาได้ว่า กระแสไหลทิศทางนี้ก็คืออะไรครับ ติดลบ จี เอ็ม V pi ใช่ไหมครับ เราจะเขียนได้ว่าค่าเท่ากับลบ จี เอ็ม V pi คูณกับ R รวมใช่ไหมครับ ก็คือ อาร์ ซี ขนาน อาร์ แอล ใช่ไหมครับ แล้ว V out ส่วน V pi ก็เท่ากับ V out ส่วน V in ซึ่งเท่ากับอะไรครับ อัตราขยาย ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ จี เอ็ม อาร์ ซี ขนาน อาร์ แอล นะครับ แล้วทำไงต่ออีกนะครับทำไงต่อก็ V input นะครับ V input นี่ก็คือเห็นไหมครับว่าฝั่ง input เนี่ยเนาะมันไม่มีอะไรเชื่อมอยู่กับฝั่ง output เลยเนาะก็เหมือนกับ V signal ตอนนี้ก็จะเห็น R signal ต่อกับ R input ทั้งหมดลงกาวนะครับ ก็ใช้สมการแบ่งแรงดัน ซึ่งก็คือ R in หารด้วย R in บวก R signal ทั้งหมดนี้คูณกับ V signal นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ก็จะได้อะไรครับ V in ส่วน V signal มีค่าเท่ากับ R in หารด้วย R in บวก R signal แล้วอัตราขยาย overall gain นะครับ overall gain มันก็คือ V out ส่วนด้วย V signal ซึ่งผมสามารถเขียนได้ว่า V out ค่อยๆไล่เนาะจะเป็น V in V in ส่วนด้วย V signal คูณกับ V out ส่วนด้วย V in ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ R in หารด้วย R in บวก R signal ทั้งหมดนี้คูณอัตราขยายนะครับ ก็เลยออกมามีค่าเท่ากับลบ ห้าสิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับ ก็ลองไปกดเครื่องคิดเลขกันเนาะ จะเห็นได้ว่าเอ่อถ้าเราเทียบทั้งหมดนี้กับที่ผมได้ลองวิเคราะห์ไปก็จะมีค่าใกล้เคียงเท่ากันเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวแปรเนาะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปแบบฝึกหัดถัดไปเลยนะครับ บอกว่าแบบฝึกหัดถัดไปเนี่ย common emitter โดยที่ต่อ R เล็ก E เข้าไปด้วยเนาะ เราทราบมาอยู่แล้วว่าการที่มีตัวต้านทานที่ emitter lead นะครับที่ขา emitter เนี่ยมันจะช่วยส่งผลต่อความเป็นเสถียรมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็บอกว่าจะแบ่ง R ใหญ่ E ตัวนี้ออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งที่ถูก bypass ถูกไม่ถูก bypass นะครับ ก็คือ R เล็ก E ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น R ตรงนี้ก็จะเหลือนี่ครับ ตัวนี้จะไม่ถูก bypass นะครับ ตัวนี้จะถูก bypass เนาะก็จะวิเคราะห์วงจรนี้กันนะครับจำกันได้ไหมครับ ถ้าไม่ถูก bypass อันนี้ common emitter ที่มันมี R E นี่มีข้อดีตรงไหนบ้างครับ input impedance สูงขึ้นนะครับ ขนาดเป็นคูณกับเบต้าบวกหนึ่งนะครับ ถ้าจำกันได้ แต่อัตราขยายจะลดลงเนาะหวังว่าจะจำกันได้ หวังว่าจะเป็นจำกันได้ช่วงสอบนะครับเพราะฉะนั้น เราจะลองมาวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ ผมก็จะบอกว่าเออคราวนี้ในสไลด์ไม่มี small signal equivalent circuit model ให้ละนะครับ ก็จะมาคิดฝึกเขียนกันนะครับอันนี้มี R ต่ออยู่ที่ขา emitter ดังนั้นเราจะใช้ T model นะครับง่ายที่สุดเนาะก็วาด small signal model pause วิดีโอก่อนก็ได้นะครับ ลองวาดรูปกันก่อนเนาะว่าจะออกมาเหมือนผมไหมนะครับ ก็มี V signal ต่ออยู่กับ R signal ใช่ไหมครับ ตัว C ตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ ซี ซี หนึ่ง ตัวนี้ก็ในย่านความถี่ที่สนใจก็จะถูกลัดวงจรเลย นะครับแล้ว ก็ไปต่อเข้ากับอะไรครับขาเบส ขาเบสก็มี อาร์ บี หนึ่ง ลงอะไรครับลง เอ ซี เก้า มีอะไรครับมี อาร์ บี สอง ก็ลงกาวถูกไหมครับ แล้วต่อไปก็เข้าขาเบสใช่ไหมครับ ขาเบสของ ทรานซิสเตอร์นะครับของ บี เจ ที อันนี้เราจะใช้อะไรครับ T model เนาะขาเบสก็วิ่งเข้าไป นะครับเจออะไรครับเจอ R เล็ก E ถูกไหมครับ แล้วก็ต่ออนุกรมอันนี้ก็ขา emitter ต่ออนุกรมกับ R ใหญ่ E ลง กาวผ่านตัว bypass capacitor นะครับแล้วไปยัง collector ก็จะมี dependent current source นะครับอันนี้ให้เป็น alpha I นะครับแล้วก็ต่อเลยครับ เอ่อนี่เป็นขา collector เนาะ ต่อกับ อาร์ ซี ใช่ไหมครับ node node นี้ตอนนี้เราไล่ถึง node นี้นะก็ต่อผ่าน อาร์ ซี ลง เอ ซี เก้า แล้วมีอะไรครับ coupling capacitor ต่อกับ node C ใช่ไหมครับก็ผ่าน นี้ coupling capacitor เนาะ ต่อผ่านตัว อาร์ แอล นี้ก็จะเป็นแรงดัน output ถูกไหมครับแรงดัน input อยู่ตรงไหนแรงดัน input ก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้ นะครับ นี่ก็แรงดัน output บวกลบอยู่อย่างนี้นะครับ แล้ว V pi ก็อยู่บริเวณนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นกระแส ไอ อี นี้กระแส ไอ บี นะครับนี้ก็กระแส ไอ ซี นะครับ อันนี้เราพอมองเห็นอะไรไหมครับ ตรงถ้าเรามองเข้าไปตรงนี้ครับ R I อันนี้ผมเขียนเป็น R I ที่ขาเบสนะครับ ถ้าเราจำกันได้มันจะมีค่าเท่ากับเบต้าบวกหนึ่ง คูณอยู่กับ R เล็ก E บวก R ใหญ่ E ใช่ไหมครับแล้วที่ขาเนี้ย มองเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นค่านี้ นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าพอร์ตเนี้ยก็ พอร์ตตรงนี้ นะครับจะเห็น R ตัวนี้ลงกาว ดังนั้น R input นะครับ R input บริเวณนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ R สามตัวขนานกัน เนาะก็จะมี เขียนอยู่ข้างล่างแล้วกันนะครับ R input ก็จะเท่ากับ อาร์ บี หนึ่ง ขนาน อาร์ บี สอง ขนาน อาร์ ไอ บี แบบนี้นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ ตรงนี้เราก็หากันมาแล้วถูกไหมครับ แล้วต่อกับวงจร biasing circuit มันก็คือต่อกันแบบขนานนั่นเองนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์จาก small signal circuit นี้นะครับผมจะลองฝึกพวกเราเนาะก็ลองวิเคราะห์จากวงจรหน้าตาแบบนี้เลยนะกันนะครับอันนี้เขาบอกว่าโอ้ R input หามาแล้วเนาะนะครับ R output ก็คือบริเวณนี้ถูกไหมครับ อาร์ โอ ตัวนี้ถ้าเราจำกันได้ก็คือ อาร์ ซี นะครับ ถัดไปตัวแปรถัดไปก็คืออัตราขยายนะครับ อัตราขยายถ้าเราจำกันได้ก็คือลบอัลฟานะครับ R ที่อยู่ฝั่ง collector กับ เอ ซี เก้า เนาะก็จะมีอยู่กี่ตัวครับ มี อาร์ ซี อาร์ แอล ก็เขียนได้แบบนี้ อาร์ ซี ขนาน อาร์ แอล ทั้งหมดหารด้วย อาร์ เอ ออกกับอะไรครับ R ที่อยู่ระหว่าง emitter กับ เอ ซี เก้า ก็คือ R ใหญ่ E ตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็ได้อัตราขยายออกมาแล้ว Overall gain ก็มีค่าเท่ากับ R in หารด้วย R in บวก R signal คูณกับอัตราขยายนะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวเราลองไปวิเคราะห์กันก็จะเห็นได้ว่าออกมาวิเคราะห์จาก small signal equivalent circuit แบบนี้ ก็จะได้ค่าออกมาที่ใกล้เคียงกันนะครับ โอเคถ้างั้นเราไปทำกันต่อเลยนะครับเขาบอกอะไรเขาบอกว่า ตัวอย่าง สิบสี่ นี้เนาะให้ใช้ amplifier ที่เราออกแบบมาแล้วในตัวอย่างที่ สิบสอง นะครับ แล้วเราต้องการให้มันมีค่า I input เป็น สิบ กิโลโอห์มนะครับ R R เล็ก e R ใหญ่ E ตัวนี้จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ overall gain นะครับ จะเป็นเท่าไหร่เนาะก็อันนี้วงจร small signal equivalent circuit นะครับ เราหากันไปละเราบอกได้ว่า R input เนี่ยมีค่าเท่ากับ R สามตัวขนานกัน อาร์ บี หนึ่ง ขนาน อาร์ บี สอง ขนาน R input ของ amplifier นะครับ ซึ่งก็คือ beta บวกหนึ่งคูณ R เล็ก e บวก R ใหญ่ e นะครับ โดยที่ R เล็ก E ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ วี ที หารด้วย กระแสใช่ไหมครับ ค่า R ก็คือแรงดันหารด้วยกระแส ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสอง โอห์ม อย่าลืมนะครับไอตัวแปรตัวนี้เราใช้จาก ตัวอย่างที่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ว่า สิบ กิโลโอห์มเท่ากับ อาร์ บี หนึ่ง ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลโอห์ม ขนานกับ หนึ่งร้อย กิโลโอห์ม ขนานกับ หนึ่งร้อยหนึ่ง คูณอยู่กับ ห้าสิบสอง บวก R เล็ก E นะครับ ตอนนี้เรา ไปแก้สมการกันเองเนาะ ผมก็จะได้ว่า R เล็ก E R ใหญ่ E ตัวนี้มีค่าเท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก โอห์ม นะครับ แล้วจากนั้นทำไงต่อ นะครับ V out เนาะก็เท่ากับอะไรครับ กระแสที่ไหลผ่านทิศทางนี้ ผ่าน R สองตัวนี้ที่ต่อขนานกันถูกไหมครับ กระแสที่ไหลผ่านทิศทางนี้คืออะไรครับ ก็คือลบอัลฟา ลบอัลฟา ไอ อี คูณอยู่กับ R ขนานกันใช่ไหมครับ อาร์ ซี ขนานกับ อาร์ แอล นะครับ แล้วผมก็ได้อะไรครับ วี ไอ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ V input ก็คือแรงดันโหนดนี้ถูกไหมครับ ก็เท่ากับกระแสตรงนี้ไหลผ่าน R สองตัวนี้ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ไอ อี คูณ R E บวก R ใหญ่ E นะครับ ผมก็จะได้นะครับ ได้ว่า อัตราขยายซึ่งมีค่าเท่ากับ V out ส่วนด้วย V in มีค่าเท่ากับอะไรครับ ลบอัลฟา อาร์ ซี ขนาน อาร์ แอล หารด้วย R E บวก R ใหญ่ E นะครับ ก็จะได้อัตราขยายมาแล้วถูกไหมครับ แล้วทำอะไรต่อครับ ก็ไปหา อันนี้เขาให้หาอะไร หา V signal เนาะ หา V signal เราก็ได้ว่าอะไรครับ ตัวนี้ นะครับ มันก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ เป็นอัตราส่วนแรงดันถูกไหมครับ อันนี้ R signal R input นะครับ ผมก็สามารถเขียนออกมาได้ว่ามีค่าเท่ากับ R in หารด้วย R in บวก R signal คูณทั้งหมดคูณกับ V signal นะครับ ตรงจุดนี้ผมก็จะได้อะไรครับ V I ส่วน V signal ตรงนี้ไม่รู้ไม่รู้ฮะในตรงบริเวณนี้ไม่รู้หามาทำไมนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะผมก็จะได้ว่า vi ส่วน v signal นี้ ก็มีค่าเท่ากับ r in ส่วนด้วย r in บวก r signal ใช่ไหมครับ แล้ว overall gain เนี่ย ก็เหมือนเดิมเนาะ v out ส่วนด้วย v signal มีค่าเท่ากับ v in ส่วน v signal ซึ่งได้มาตรงนี้ละนะครับ คูณอยู่กับ v out ส่วนด้วย v in ซึ่งผมก็หามาได้แล้วตรงนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ r in หารด้วย r in บวก r signal คูณอยู่กับลบ อัลฟา rc ขนาน rl หารด้วย r เล็ก e บวก r ใหญ่ e นะครับ ก็ได้ออกมามีค่าทั้งหมดเท่ากับลบ สามสิบเก้าจุดห้าหก นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ คือถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ ก็เท่ากับเราดูจากวงจรโดยรวมได้เลยนะครับ ถ้าเราจำค่า R ต่างๆของอัตราขยายได้นะครับ อันนี้ก็เท่ากันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นข้อนี้นะครับ